ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องบอกว่าปรับตัวกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะสำหรับการเดินหน้าเปิดเสรีประชาคมอาเซียนหรือว่า
ครับ
เอ อี ซี นะคะปีนี้แล้วค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะคะที่จะเปิดเสรีเรื่องของ เอ อี ซี อย่างเต็มรูปแบบนั่นหมายถึงว่าการแข่งขันในเวทีระดับอาเซียนจะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็เต็มรูปแบบด้วยนะคะในเรื่องนี้เองค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะเตรียมที่จะเปิดบริการเบ็ดเสร็จแบบจุดเดียวด้วยทั้งเรื่องของการให้บริการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดรวมไปถึงการขอทำบัตรผู้นำเข้าและก็ส่งออกสินค้านะคะซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เพิ่มเติมเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและสร้างขีดความสามารถของผู้ประกอบการให้มากขึ้นพร้อมทั้งส่งเสริมบรรยากาศด้านการค้าการลงทุนของไทยให้แก่นักลงทุนชาวไทยรวมไปถึงต่างชาตินะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตแบบยั่งยืนมากขึ้น อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะคุณผ่องพันธ์เจียนวิริยพันธ์ออกมาระบุนะคะว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ ห้า มกราคมนี้เป็นต้นไปกระทรวงพาณิชย์จะเปิดให้บริการรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าการบริการณจุดเดียวหรือว่า เอ็ม โอ ซี Single Point Service เริ่มต้นให้บริการพร้อมกันทั่วกรุงเทพก่อนนะคะจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะกระทรวงพาณิชย์จะขยายผลการให้บริการครอบคลุมไปทั่วประเทศนะคะซึ่งก็จะเปิด เอ็ม โอ ซี Single Point Service ในครั้งนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง สาม หน่วยงานภายใต้กระทรวงพาณิชย์ประกอบด้วยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมทรัพย์สินทางปัญญารวมไปถึงกรมการค้าต่างประเทศนะคะ ซึ่งการให้บริการจดทะเบียนต่างๆนะคะก็จะรวมถึงการให้บริการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดที่จัดตั้งใหม่การยื่นคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าการขอทำบัตรผู้นำเข้าการส่งออกสินค้าเพียงมารับบริการณจุดเดียวที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะทั้งนี้ค่ะประชาชนที่มาขอรับบริการต่างๆจากกระทรวงพาณิชย์จะได้รับการอำนวยความสะดวกที่รวดเร็วรวมไปถึงลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจและยังเป็นการเพิ่มมาตรฐานในการให้บริการจากทางภาครัฐมากขึ้นด้วยนะคะ